รอมฎอนเนี่ยนะครับนอกจากจะต้องอดอาหารกันแล้ว ท่านนบียังบอกให้เราอ่านอัลกุรอานให้มากๆครับถ้าเราอ่านอัลกุรอานจนถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นคนที่รักในการอ่านอัลกุรอาน สิทธิพิเศษของเรานอกจากจะได้เป็นชาวสวรรค์แล้วยังได้ช่วยคนที่เรารักให้พ้นจากไฟนรก ถึง10คนด้วยกันครับ
บอกว่า พ่อแม่คู่หนึ่ง ไปอยู่ในนรก แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ถูกอยู่ในนรกอยู่ช่วยระยะเวลาหนึ่งสั้นๆแต่แล้วมีลูกคนหนึ่ง เป็นบุคคลพิเศษของอัลลอฮ์ ซึ่งอัลหะดีษใช้คำว่าอะฮ์ลุลคอซอ อะฮ์ลุลคอซอคือกลุ่มคณะบุคคลพิเศษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กลุ่มคนที่จะเป็นกลุ่มชนนี้ได้ไม่ใช่ไปฮัจญีทุกปี ไม่ใช่ละหมาดตะฮัจญุดทุกคืน แต่คนที่ชอบอ่านกุรอานทั้งวันทั้งคืนชอบอ่านวันละหน้าสองหน้าอ่านจนทั้งหมดชีวิตไปชอบกุรอาน นี่คืออะฮ์ลุลคอซอครูก็ไม่ได้อิหมัมก็ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีใครได้เลย แต่คนที่จะได้นั่นคือเด็กที่ชอบอ่านกุรอานแล้วก็ชอบอะไรก็อ่านกุรอานอะไรอ่ะขอวันหนึ่งขออ่านเดือนหนึ่งอัตมัดกุรอานได้แล้วทีละตมัดนี่คืออะฮ์ลุลคอซอ คนที่เป็นอะฮ์ลุลคอซอมีสิทธิพิเศษตามหะดีษซอฮีฮ์บุคอรีมุสลิมบอกว่าจะสามารถเอาคนที่ตัวเองรักที่สุด คือพ่อแม่พี่น้องเพื่อนออกจากนรกได้ถึง10คน แล้วจะไปอยู่สวรรค์ชั้นฟิรดาอุสกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับบรรดานบีทั้งหลาย ไม่ต้องไปทัวร์ฮัจญีทุกปีด้วยไม่ต้องเสียเงินเป็นแสนแต่ชอบอ่านกุรอานมาเป็นลูกศิษย์ครูมูซาอัชชาไส ก็เป็นอะฮ์ลุลคอซอได้เพราะว่าขอมีคุณสมบัติตัวเดียวชอบอ่านกุรอาน คนกระทั่งอัลลอฮ์ก็บอกว่าให้ลูกคนนี้ได้เข้าสู่สังคมไปอยู่ในสวรรค์ชั้นฟิรดาอุสเลย แต่คนอื่นจำกันไม่ได้นะแต่อะฮ์ลุลคอซอจำได้ว่ายังมีพ่อมีแม่ของตัวเองอยู่ ก็บอกว่าฉันไม่ไป ฉันไม่ไป ยารอบโอ้อัลลอฮ์ฉันไม่ขอเข้าสวรรค์แต่ฉันจะขอตราบใดที่ไม่เอาพ่อแม่ของฉันเข้าสู่สวรรค์ด้วย บอกอัลลอฮ์บอกไม่ได้พ่อแม่ของเจ้ามีความผิด ลูกบอกว่าแล้วทำไมฉันจะได้เข้าสวรรค์ล่ะก็เจ้าอ่านกุรอาน ลูกก็ถามว่าก็ที่ฉันอ่านกุรอานไม่ใช่ฝีมือพ่อแม่เหรอพ่อแม่ฉันทั้งดุทั้งส่งเสริมให้เงินไปเรียนให้ทุกอย่างให้รางวัลเวลาอ่านกุรอานได้เพราะแจกนู่นแจกนี่ทั้งรับแลกแจกแถมให้ฉันชอบอ่านกุรอานเพราะสิ่งที่ฉันได้อ่านกุรอานเพราะพ่อแม่ฉัน ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้พ่อแม่ฉันเข้าสู่สวรรค์ไปอยู่กับฉันฉันก็ไม่เข้าสวรรค์ชั้นฟิรดาเหมือนกัน นี่มันบังอาจนะบังอาจก่อกับอัลลอฮ์นะหะดีษตัวนี้หะดีษเป็นหะดีษซอฮีฮ์เลยนะ กล้าบอกอัลลอฮ์นะอัลลอฮ์และคุณสมบัติของอัลลอฮ์ไงล่ะอินนัลลอฮะลายุคลิฟุลมีอาด แท้จริงอัลลอฮ์ไม่ทรงผิดสัญญา เพราะฉะนั้นไอ้ลูกมันต้องเข้าสู่สวรรค์และเอาคนออกจากนรกได้อีก10 คน เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ไม่ผิดสัญญาอย่างนั้นอัลลอฮ์สั่งญิบรออีลลงไปจูงมือไอ้นี่ลงไปในนรก ผลท้ายไปในนรกพอแค่ผ่านประตูนรกยังไม่ทันชกพ่อพกแม่เลยนะ ไอเด็กคนนี้ไม่ได้จบปริญญาไม่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะแค่อ่านกุรอานเท่านั้นเองมาถึงพอลงไปผ่านประตูนรกทั้งนรกที่เคยมีควันทั้งดำทั้งเขียวทั้งมืดทั้งแดง โล่งไปหมดเลย พ่อแม่ที่กำลังถูกทรมานอยู่ก็รู้เลย มีนบีองค์ไหนมีชูฮาดะนักรบศาสนาองค์ใดมีใครอุลามะที่ไหนมุกตริกัตไหนมาช่วยเราแล้ววันนี้ ผลท้ายก็รู้เลยคนในนรกรู้เลยวันนี้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ในที่สุด ลูกก็มาถึงตรงพ่อตรงแม่ แล้วก็บอกว่าบอกกับพ่อกับแม่ แล้วบอกว่า ใครจะมาช่วยฉันเนี่ยให้ออกจากนรกวันนี้เจ้าสองคนจะได้ออกจากขุมนรก ใครเหรอที่มาช่วยเจ้าทำไมฉันถึงจะได้ช่วยคนที่จะได้รับการช่วยเหลือเพราะคนคนนั้นรู้จักคุณค่าของมัน ใครล่ะ พ่อแม่ถามว่าใครล่ะรู้จักคุณค่าของมันก็เจ้าสองคนไงพ่อแม่เนี่ยไงตอนที่เจ้ามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาเจ้าพยายามส่งเสริมบังคับทำทุกอย่างให้ลูกของเจ้าชอบอ่านคุรอานและเจ้าลูกของเจ้าก็ชอบอ่านคุรอานจนกระทั่งเขาแก่และเขาตายเพราะฉะนั้นวันนี้เขาได้รับตำแหน่งอาลุลคอซะ กลุ่มคณะบุคคลพิเศษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอพูดเสร็จอัลลอฮ์ก็สั่งมาลาอิกะฮ์ญิบรออีลเอามหาพิชัยมงกุฎแห่งสวรรค์มีแสงสว่างออกไป7ชั้นฟ้า7ชั้นดินสวมไปให้คุณพ่อคุณแม่เขาเอาอาภรณ์สวรรค์ใส่ลงไปที่หัวไหล่บ่าของพ่อแม่ของเขา แล้วก็สั่งให้3คนพ่อแม่ลูกจูงมือจากนรกไปอยู่ในสวรรค์ชั้นฟิรดาวสูงสุดด้วยกัน และยังเหลืออีก8คนที่ลูกจะสามารถเอาคนขึ้นมาได้ ไม่ใช่หะดีษฮัสซันแต่เป็นหะดีษซอฮีฮ์ เราคงหาเปิดกันได้ดูขอวิงวอนแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดให้พวกเราทุกคนมีลูกที่น่ารักอย่างนี้ได้เถอะ ให้เรามีโอกาสได้เข้าสู่สวงสวรรค์เพราะลูกที่พร้อมจะให้สิ่งดีๆกับเราขอให้เราอัลลอฮฺเปิดใจให้เราทุกคนดลใจให้เราทุกคนมีจิตใจที่รักและก็อยากจะส่งเสริมลูกเราคนที่เรารักทุกคนขอให้ความรักของเราไม่ใช่แค่แก่เฒ่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรแต่เป็นความรักที่รักกันทั้งดุนยาทั้งอาคิเราะห์กับแล้วก็ไปอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอย่าได้ขาดตกหล่นเลยในหมู่ของพวกเรา
พ่อแม่ที่ปรารถนาดีต่อลูกที่สุด อยากจะให้ลูกได้สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต จึงอบรมบ่มสอนให้ลูกอ่านอัลกุรอาน จนเขานั้นกลายเป็นคนที่รักการอ่านอัลกุรอานครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยสินธรสเต็กเฮาส์ฮัจยีอิสมาแอนบินซอและฮัจญะโสภารัตนพิบาลครับ บุฟเฟ่399 บาทจุใจเกินคุ้มกินได้ไม่จำกัดเวลาครับ ตอนนี้มีเซ็ตแก้บวชสำหรับ 8 คนด้วย 2,199 บาท แล้วก็มีการละหมาดตะเราะเวียห์ห้องแอร์เย็นฉ่ำทุกคืนเลยครับ อย่าลืมนะครับ นุ่มทุกคำฉ่ำทุกชิ้น ต้องสินธรสเต็กเฮาส์ถนนศรีนครินทร์ซอย 3 ครับ